เปิดเผย
ขอทรงเปิดเผย
ขอทรงชำระ
ขอทรงชำระ
ขอทรงสำแดง
ขอทรงสำแดง
สิ่งที่ซ่อนอยู่
สิ่งที่ซ่อนอยู่
ในร่างกายลูก
ในร่างกายลูก
หากมีอะไร
หากมีอะไร
ที่ไม่ได้เป็นของพระองค์
ที่ไม่ได้เป็นของพระองค์
ที่ไม่ได้มาจากพระองค์
ที่ไม่ได้มาจากพระองค์
ขอทรงสำแดง
ขอทรงสำแดง
ลูกขอเปิดเผย
ลูกขอเปิดเผย
ขอไฟเทลงมา
ขอไฟเทลงมา
เทลงมา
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 เผา
เผา
ชำระ
ชำระ
ทำลาย
ทำลาย
เผา
เผา
ร้อนมากขึ้น
ร้อนมากขึ้น
มากขึ้น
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 ร้อนมากขึ้น
ร้อนมากขึ้น
มากขึ้น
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 มากขึ้น มากขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในรถกำลังการเดินทางนะครับไปกับพี่น้องเพิ่งไปส่งพี่น้องอีกท่านหนึ่งมาที่เขามานมัสการร่วมกับคริสตจักรนี่เอาไปฝึกด้วยกัน ก็อยากมาหนุนใจพี่น้องนะในการทำพันธกิจนะครับเพราะว่า ตอนนี้พระเจ้าก็เริ่มท้าทายในการที่จะออกไปประกาศโดยการนำคนจากที่ต่างๆเข้ามาและเมื่อเขาเข้ามาที่คริสตจักรเนี่ยพี่น้อง ก็พระเจ้าทั้งรักษาโรคทั้งปลดปล่อยคนแต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่พระเจ้าสอนผมบางคนเมื่อได้รับการปลดปล่อยจากที่โบสถ์เนี่ยพี่น้องมันต้องมีการตามต่อเนื่องมีคนเนี้ยเข้ามานะครับแล้วพระเจ้าส่งสัญญาณว่าต้องมาเยี่ยมเขาที่บ้านต้องมาเยี่ยมเขาที่บ้านก็เลยมาส่งเขาที่บ้านเขายังไม่หมดนะครับแต่เราปล่อยให้เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาไม่ได้มันไกล เพราะว่าพระเจ้าเคยส่งสัญญาณเตือนหลายหลายผ่านหลายเคสว่าจะปล่อยมาไม่ได้เดี๋ยวเกิดเบอร์หรืออะไรกลางทางเกิดอุบัติเหตุแต่เมื่อพระเจ้านำเรามาเนี่ยเรามีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคุณแม่ของเขาเนาะ
ใช่ไม่พอครับไม่พอ
แล้วก็เอาทีมมาฝึกความเชื่อด้วย นะเดี๋ยวคลิปวิดีโอเนี้ยก็จะมีคลิปวิดีโอของน้องวินยูที่เขามานมัสการที่โบสถ์ นะวิญญาณชั่วเปิดเผยสำแดงตัวนะที่จริงมันก็มีการสำแดงตัว มาก่อนแต่ว่า เขาอาจจะไม่ทัน นะแล้วก็อาจจะไม่รู้มันก็มีการหลบแต่ว่าเมื่อมารับการวางมือเนี่ยพี่น้อง ระหว่างเทศนาเนี่ยมันก็ตะโกนเลยนะเราก็เล็งไว้ละพอวางมือปุ๊บก็โผล่มาเลยหลังเลิกโบสถ์ผมเลยจับล็อกเข้ามาอีก มันก็มีการสำแดงเกิดจากการไปสักเนี่ยพี่น้องมาดูแต่ที่สำคัญผมสอนทีมอธิษฐานรักษาโรคคุณแม่เขาด้วยเดี๋ยวพี่น้องก็จะมาดูนะว่าเราใช้ความเชื่อยังไงอธิษฐานมันลดยังไงมันทำยังไงนี่แหละก็คือรูปแบบหนึ่งที่ผมอยากให้พี่น้องเรียนรู้เสริมสร้างความเชื่อของพี่น้องใช่ไหมปิ๊ก
ครับผม
อธิษฐานคนละข้างกับพี่เบิ้มขาของพี่เบิ้มหายไปก่อนของบิ๊กยังค้างอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใจแป้วไหม
ตอนแรกไม่ได้แบบ 100% ครับคือไม่ได้เฮ้ยยังแบบนิดนึงอยู่
กลัวกล้าสงสัย
กล้ากลัวใช่ครับคือเราไม่รู้ว่ามันจะหายไหมแล้วครั้งที่สองพอเฮ้ยมันย้ายมาข้างเราไม่ได้นะต้องเต็มที่ก็เลยแบบ อันนี้ครับ
แม่น้ำลายฟูอ้วกเลยนะ นี่อันนี้คนนี้พี่ยาวครับ เป็นแผนกสังเกตการณ์นะครับตอนนี้ต่อไป <laughs> งงๆอยู่ใช่ไหม ต่อไปจะให้เอาขานะครับนะเพื่อนผมอธิษฐานนำร่องก่อนด้วยความเชื่อนะข้างหลังหายหลังตรง หลังเนี่ยเกิดจาก3 ปีเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาบอกว่าเห็นหมาดำตัดหน้าจริงๆแล้วเป็นฝ่ายวิญญาณวิญญาณที่วนอยู่ในครอบครัวเนี่ยมันจะพยายามทำลายครอบครัว ต้องระมัดระวังดังนั้นนี่คือตัวอย่างนะเนี่ยเดินทางมาในเดินทางกลับต้องขอบคุณพี่น้อง ALCC ภรรยาของพี่เบิ้มและทีมผู้นำที่ยอมเสียสละเวลาส่วนตัวนั่งรอคอยกันที่โบสถ์แล้วก็มาส่งเพราะฉะนั้นขอบคุณพี่น้องสำหรับทุกคนที่สนับสนุนพันธกิจของที่โบสถ์นะครับสนับสนุนพันธกิจในการปลดปล่อยการฟื้นฟู ต่อไปมีพม่าลาวเขมรนะครับไปบุกมนดอยด้วยเอเมน
เอเมน
เอเมนเอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับบ๊ายบายครับ
อวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรนะยาวนะออกกล้องออกกล้องเอาพี่น้องออกกล้องด้วยพระเจ้าอวยพรครับ เองวางแผนทำยังไง
เขาอยู่ไหนมันทำลายมันนะทำลายมันให้ตาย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 
เองพยายามทำยังไงแล้วบ้างที่เองทำสำเร็จเนี่ยเองพยายามทำยังไง
เอาเรื่องมันนะเอาเรื่องมันนะ
เองเข้ามาตอนไหน เองเข้ามาตอนไหน ไป เองเข้ามาตอนไหน
ไอเปียไอพี่ไอเปีย
เองเข้ามาทางไหน
ไอเปีย
เองเข้ามาทางไหน
ห่างฝากห่างฝาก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 
เขาไปกินไปรับไปเชิญไปอะไรมา บอกมา
ไปกินนะกินกินกิน
กินอะไร
กินนะกินนะกินเนื้อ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 
กินเนื้ออะไรเอามากี่ตัว
หลายสิบตัวหลายสิบตัว
อาปากเราออกไปทั้งหมดเดี๋ยวนี้ สำรอกออกไป ในนามที่จงออกไปไม่ต้องกลับเข้ามาไอ้ที่มานานแล้วมาผ่านทางของกินของเส้นของไหว้ สำรอกออกไปเดี๋ยวนี้ ไป ไปเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู ไปใครนะมาดิ สวัสดีครับผมแนะนำตัวเองหน่อย
ผมวินยูครับ
ชื่ออะไรนะวินยู
วินยู
วินยูอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
35ครับ
35เป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ครับเป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดครับ
แต่ปรากฏว่าก็เป็นคริสเตียนที่ตามพ่อตามแม่มาเนาะ
ครับลงหายครับ
หลงหายไปมันก็ไม่ได้หลงเพียงก็กลับมาเชื่อพระเจ้าอยู่แต่ว่ามีช่วงหนึ่งในชีวิตหลงหายไป
ครับ
ไปทำอะไร
ไปสักยันต์มาครับ
สักอะไรบ้างเนี่ย
เป็นเสือเป็น มังกรครับ หลายหลายอย่างเต็มเกือบเต็มตัวครับ
แล้วเวลาตอนที่เขาไปสักนี่ที่เล่าให้ฟังคือให้เขาให้กินอมเนื้อใช่ไหม
ครับขอให้อมเนื้อหมาครับ
อมเนื้ออะไร เนื้อหมาดำ
ครับ
ก้อนเท่าประมาณไหน
หัวแม่มือครับ
เหมือนเป็นเนื้อสดเลยใช่ไหม
ครับ
เนื้อสดแล้วก็เขาก็สักพอสักเสร็จเขาให้กลืนลงไปเลยเหรอ
ครับ
ให้กลืนลงไปเลยไม่รู้มาก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มีอะไรฝากถึงพี่น้องเนี่ยคริสเตียนที่ว่าสักไม่เป็นไรหรือหลงหายไปทำพิธีกรรมต่างๆให้รีบกลับมาหาพระเจ้าหนุนใจเขายังไงบอกเขาหน่อย
อยากให้เขากลับมา
เสียงดังๆหน่อยวินยู
อยากให้ คริสเตียนวัยรุ่นกลับมา หรือว่าคริสเตียนทุกๆ คนครับ กลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าจะปลดปล่อยให้เราเป็นไทครับ
พระเจ้าเป็นจริงนะ
พระเจ้าเป็นจริงครับ
เอเมน
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ครับ เอเมน
เอเมน ตอนนี้เราต้องเคลียร์อีกเยอะเลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้เราลุยไปเยอะพอสมควร เอเมน ขอบคุณมาก อินยู พระเจ้าอวยพรนะ เฮามาอยู่ตี้นี่ เฮาบ่ได้แค่มาส่ง แต่เฮาจะมาเป๋นพร ขอพระเจ้าเผาชำระทำลายไขข้อกระดูกเส้นเอ็นจงหลุดออกไป สิ่งตี้แอบแฝงจงหลุดออกไป สิ่งตี้บ่ดีต่างๆ จงหลุดออกไป ณ บัดนี้ขอไฟของพระเจ้าเผาชำระและทำลายไขข้อกระดูกเส้นเอ็นจงเป็นของพระเยซู ขอไฟของพระเจ้าเท ณ บัดนี้ อาการปวดหลังจงหายไป แม่ไอออกมาสามสี่กำ แหม แหม ออกมา ไอครับ ขอพระเจ้าเผา ร้อน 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 ไอแหมครับ สี่ห้ากำ ขอพระเจ้าเผาชำระและทำลาย ณ บัดนี้ ฮ้อนตี้มือวาบๆ ดี เดินไป ฮู้สึกจะได เหลือ 8 ก็ 8 เหลือ 6 ก็ 6 5 ก็ 5 ซ้ายขวา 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 เบาก่อ เหลือเต้าใด เหลือ 40 ตะกี้คือไอใค่ฮากก่อ
แต่ต้องก้มมีอะไรบอกนะ
ใค่ฮาก ฮากเลยนะ เดี๋ยวนี้คือฮากออกเลยนะ ฮากไอคือฮาก ฮากเลยนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าเผา อ้าปากกว้างๆ ครับ ขอพระเจ้าเผาชำระทาย สิ่งโสโครกจงออกมา สิ่งตี้มาจากของกิ๋นของเซ่นของไหว้สำรอกออกมา เดี๋ยวนี้ ออกไป ไป ไป เดี๋ยวนี้ อาการปวดหลังจงหายไป สิ่งตี้แอบแฝงตี้ไขข้อกระดูกเส้นเอ็นออกไปเดี๋ยวนี้ ไอออกมาแล้วครับ ถ้ามันจะฮากไปมาก ออกมา กระดูกตรง กระดูกตรง ไขข้อกระดูกตรง เดี๋ยวนี้ เหลือศูนย์ ขอบคุณพระเจ้า ถุย ถุย เหลือเต้าใดแม่ ก้มได้เต้าใด เอาก้มผ่อ ก้มลอ เจ็บก่อ ถุย เอาออกนะ ก้มลอ เป๋นไดพ่อง บ่ต้องเกรงใจ๋ ผมฮู้จักกั๋นเตื้อ <laughs> ว่า ใค่ฮากอยู่ก่อ อ้าว ขยับซ้าย ขยับขวา ก้มลง เยียบไปเยียบมา เดินไปเดินมา หน้าบ้าน เหลือเต้าใด
สื่อได้แล้วเนี่ย
ฮะ กูเตื้อสื่อบ่ได้กะ
สื่อบ่ได้ครับ
ฮะ
บ่ได้ครับ
สื่อบ่ได้เลย
บ่ได้เลยครับ
ยืนตรงๆ อย่างนี้ไม่ได้เลย
บ่ได้ครับ
อ่ะ ปวดกะ ย่างอย่างคนเฒ่า อ้าว เดี๋ยวนี้ย่างได้ละ เจ็บเหลือเต้าใดอ้อ เหลือเต้าใด หายก่อ
บอกอาจารย์นะ
มันต้องไปแย้งจังแบบอย่างเดียวผมก็จะไปกันละ เดี๋ยวจะมาส่งแล้วผมจะมานั่งอู้อย่างสักกำเกี่ยวกับลูกบ่าวนี่มันได้ เหลือจะได้
โอ้ เบาขึ้น
เจ็บอยู่ก่อ หายเจ็บแล้วกะ เอาแต่นี่หายเจ็บแต่ละกะ
หายเจ็บ
แล้วเบาขึ้นก่อ
เบา
ลองย่างเหรอ แต่กี้ย่างแล้วย่างซื่อๆ เอา
หมายจะนักเลยนะ เนี่ย
แม่เจ็บหัวเข่าเลยกะ
เจ็บหัวเข่าไป
เจ็บหัวเข่า หายยังหัวเข่า หายหรือยัง
นี่ เอวหายหรือยัง แกไหนได้ยินครับ
แอวเบาแล้ว
เอวหาย หัวเข่าล้อปวดอยู่กะ
หัวเข่าปวด ปวดของสองพัก
เอา นั่น เอา เบิ้ม ไม่เบิ้ม <laughs> บิ๊กมา ยาวถ่าย สอน ให้อ้าปาก หลับตา ใค่ฮาก ฮากออกมา ปุ้งออกมา บางเตื้อมันอยู่กับของกิ๋นเฮา ไปกิ๋นไอ้หยังตี้มันจ่องใจ๋ เนอะ คือมันออกมาเหีย อ้าปากหลับตาครับ หลับตาอ้าปากใค่หาย บ่ต้องอธิษฐาน อ้าปากมาได้ครับ
ยืดออกเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซู
อาการปวด ผมสอนทีมครับ อธิษฐาน
อ่อนแรงเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าชาวนาซาเร็ธ
มาบ้านน้องผู้ชายคนกลางนะ แต่ว่ามีบางอย่างต้องบอกเขา ขอไฟเผา
ยืดออกพระเจ้าข้า ขอไฟจากฟ้าสวรรค์พระเจ้าข้า เผา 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 เผา
อาการปวดขาจงหายไป ไขข้อเกมเส้นเป็น
ยืดออกพระเจ้าข้า หัวเข่าพระเจ้าข้า ทั้งสองข้างพระเจ้าข้า โอ้พระเจ้า ขอไฟจากฟ้าสวรรค์พระเจ้าข้า เผา เผา ร้อนมากขึ้น ร้อนมันเดินได้พระเจ้าข้า มันจะไม่ครอบครองหัวเข่านี้พระเจ้าข้า
โอเค
หัวเข่าจะยืดออกนี้ในพระนาม
แม่ฮู้สึกจะใด
อาเมน
ฮู้สึกจะใด ต๋อนเปิ้นอธิษฐานฮ้อนก่อ ฮ้อนต๋อนไหน
ฮ้อนลงหัวเข่า
โอ้ เอาย่างแล้ว ฮะ ดีขึ้นก่อ ลองย่างเป๋นจะใด
ดีขึ้น เบาขึ้น
เหลือเต้าใด ย่างตางหน้านี่ อ๋อ ย่างดีๆ ดีๆ ย่าง เฮ้ย ล่นก็ได้นะ บ่ใจ้ว่ากั๋นแค่ล่น หลังเจ็บหื้อบอกลงไหน ฮ้อนเจ็บไหน แหมสัก 5 นาที เออ มาเป๋นพร เฟราบายาชัคคารามาตุการาบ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 า
หัวเข่าก็จะยืดออก
โอ้
ขอพระองค์จับเขาก็ยืดออก
ฮะ
ดีขึ้นแล้ว
หัวเข่าเหรอ ปวดอยู่ก่อ
ฝากนี่
ฝากหั้นละฝากนี่เหรอ
ฝากนี่เบาบ่
หายหมดก่อ หมดกะ ฝากนี่หายหมด
นี่หาย เหลือฝากนี่
ฝากนี่แขอธิษฐาน
พี่เบิ้มครับ
ฝากนี่อีกอะ เอาให้หมด ไป <laughs> อธิษฐานแล้วครับ แม่หลับตาอ้าปาก ถ้ามันฮ้อนหื้อบอก ขอไฟผมจะผ่า ยืนเนี่ย ยืนเนี่ย กำเดียว ยืนได้อยู่เนาะ อ่ะ อธิษฐานแตะที่หัวเข่า บิ๊ก ใส่ สั่ง
การข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าข้า ลูกขอการรักษาที่มาจากพระองค์พระเจ้าข้า หัวเข่านี้พระเจ้าข้า จะเป็นของพระองค์พระเจ้าข้า ขอพระองค์จับหัวเข่านี้พระเจ้าข้า
ไขข้อกระดูกเส้นเอ็น สิ่งที่ไม่ดีจงออกมา
เส้นเอ็นพระเจ้าข้า สิ่งที่ไม่ดีพระเจ้าข้า ที่ผูกมัดหัวเข่านี้อยู่พระเจ้าข้า พระองค์จะรักษาพระเจ้าข้า จับและยื่นมันออกพระเจ้าข้า
อาการปวดจงหายไป
ขอพระองค์ทรงรักษาพระเจ้าข้า ขอไฟจากฟ้าสวรรค์พระเจ้าข้า แตะต้องที่นี่พระเจ้าข้า แตะต้องที่หัวเข่านี้พระเจ้าข้า ที่เขาจะเดินได้พระเจ้า ที่เขาจะหายพระเจ้าข้า จาก 10 เหลือ 5 จาก 5 เหลือ 0 พระเจ้าข้า โอ้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำ โอ้พระเจ้า ขอไฟจากฟ้าสวรรค์พระเจ้าข้า เผา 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 พระเจ้าข้า จับและยืดออกพระเจ้าข้า เขาจะเดินได้เป็นปกติ เขาจะไม่เจ็บ เขาจะไม่ปวดพระเจ้าข้า โอ้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำพระเจ้า ขอพระเมตตาของพระองค์ลงมาพระเจ้าข้า โอ้พระเจ้า หัวเข่านี้จะเป็นของพระองค์พระเจ้าข้า
อ่ะ สั่งหาย
ทรงรักษาพระเจ้า จงหาย หัวเข่าจงหาย จงหาย จงหาย
เหงื่อออกเลย
จงหาย จงหาย จงหาย
เออ
จงหาย พระเจ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระเจ้าข้าไม่ได้มาจากพระองค์พระเจ้าข้า
ออกมา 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 ออกมา
อำนาจมืดวิญญาณชั่วพระเจ้าข้า เผามันพระเจ้าข้า ที่หัวเข่านี้พระเจ้าข้า ออกไป สามรอบไป
ถุยออกมาครับแม่
สามรอบไป
เออ เออ
สามรอบไป
เออ นะ ถุย
พระเจ้าพระบิดา ขอพระองค์ทรงครอบครองหัวเข่านี้พระเจ้า จับกระดูกเส้นเอ็นทั้งหมดพระเจ้าข้า ยื่นมันออกพระเจ้าข้า มันจะไม่
พอก่อน
สามารถครอบครองร่างกายนี้ได้พระเจ้าข้า
แม่ เดินไปเดินมา ฮ้อน ฮ้อน เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตก ผมจับนี่เหงื่อ สังเกตเหงื่อปุ๊กเหงื่อปัง คือคนที่เราอธิษฐานเราไม่รู้จักครั้งแรกเนี่ย เราจะสังเกตว่าถ้าเขามีอาการเหงื่อออกไหมอะไร ผมเคยอ่าน ผมอ่านเดินเนี่ยตรงขึ้น ดีขึ้นนะ โอ้ คล่องขึ้นเนาะ
ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว
เป็นได หัวเข่าเป็นได
เบา
หายแล้วก็ หลังเหรอ เจ็บอยู่ก็ แต่ขาโก้ขาโก้งอธิษฐานก็ขาโก้ขาโก้งอธิษฐานกัน ขอบคุณพระเยซูเนาะ
เจ้า
แม่จื้อหยังหา
แม่จื้อพร
กูเตื้อหลังตรงอิ่มได้เลยแหละ
นะ ตรงมันได้
กูเตื้องอจะได้ มันต้องงอจะได้กูเตื้อ
กูเตื้อ
จะอี้เลยไง ไม่ได้นี่ซื่อได้แล้วเนาะ ขอบคุณพระเจ้า อายุเท่าใดนี่แม่นี่
66 ละ
66 กูเตื้อเป็นอันเลยแหละ นี่ป้อยังโกงจะอันเลยเนาะ อันนี้นี่ซื่อแล้วเนาะ
ขอบคุณอาจารย์
พระเจ้าปั๋นปอนครับ พระเจ้าปั๋นปอน พระเจ้าปั๋นปอน นี่อยู่หมู่บ้านอะไรนะ อยู่บ้านโป่งอ้อ วันนี้เรามาเยี่ยมน้อง เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ อ่ะ แค่นี้ก่อน เป็นคุณแม่ของน้องวินยูเมื่อกี้ อธิษฐานให้หายเลยใช่ไหม
เจ้า
หัวเข่าก็หายดีขึ้นใช่ไหม
เจ้า
เออ เมื่อกี้โค้งเดินก้มหลังเดินเนาะ ตรงไม่ได้เนาะ ซื่อบ่ได้เนาะ ก้มจะได้ ตกกูเตื้อนอน กูเตื้อเดินก้มจะได้
ก้ม
ก้มเดินอย่างนี้ พออธิษฐานให้ยืนตรงเลย แต่ประเด็นมันอย่างนี้คือ เห็นตอนที่ไปเกิดอุบัติเหตุที่ก่อนที่จะล้มโค้งอย่างเงี้ย คือเห็นลูกชายเห็นหมาดำวิ่งตัดหน้า
เจ้า
รถเครื่องก็เลยล้ม
เจ้า
หลังจากล้มปุ๊บก็โค้งอย่างนี้เลย
เจ้า
เออ
ตั้งแต่หั้นมาก็เลยเจ็บ
นานหรือยังนี่
นานแล้ว
กี่ปี เป็นเดือน
หลายปีแล้วครับ
ฮะ
หลายปีแล้วครับ
เป็นหลังงอที่หลายปีแล้ว หลายปีแล้วหลังแม่มีอ้วกออกน้ำลายนิดนึงเนาะ
เจ้า
หายดีนะที่ยอมจำนงอ้าปากเนี่ยหลังตรง
เดี๋ยวนี้ชื่อแล้วเลย
ตรงเลยใน confirm ป้อซื่อแล้วแม่นงอ
ชื่อเลย
กูเตือนหลังงอไหมงอ
เดี๋ยวนี้
นี่พ่อ confirm ผมไม่ได้พูด หัวเข่าก็ดีขึ้นแต่ต้องเคลียร์ชีวิตอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าไหมแม่
เจ้า
ขอบคุณพระเจ้ามีอะไรฝากถึงพี่น้อง มีอะไรฝากถึงพี่น้อง
ขอ
กับเมืองก็ได้
ขอพี่น้อง เจ้าพระเจ้าอย่างเจ้านี่เจ้ามีความเจียนบันนักความเจียนความเจียนน้อยนี่พระเจ้าปลดปล่อยแอวนี่หาย ยืนชื่อได้ขอบคุณพระเจ้าขอพี่น้องทุกคนนั้นมี
ความเชื่อมั่นคงในพระเจ้า
มั่นคงในพระเจ้า
เอเมนขอบคุณพระเจ้านะขอบคุณพระเจ้านะแม่เนาะขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้มาเป็นพรพ่ออธิษฐานนักๆเด้อหายด้วยนะ